มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีอยู่ที่สำนักสงฆ์แจ้งสว่างโคกมะงอยของเฮา หมู่เจ้าว่าเพิ่นมุงเฮ็ดหยังกัน คนคือหลายแท้ มาเบิ่งใกล้ๆ บ่ต้องสงสัยกัน นี่คือต้นอินทผลัม ปกติแล้วคนจะนำกล้วย นำอ้อย นำฟักทอง มาใส่ในงานบุญกฐิน แต่อันนี้พี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นเอาต้นอินทผลัมมาใส่ในงานบุญกฐิน นำต้นอินทผลัมมาถวายให้วัดจำนวนสองต้นใหญ่ๆ ปกติแล้วต้นอินทผลัมจะมีราคาแพง บ่สามารถซื้อได้ง่ายๆ แต่ตอนนี้เจ้าของสวนมาเอง นำอินทผลัมสองต้นใหญ่ๆ มาใส่บุญกฐิน เพื่อนำมาปลูกภายในบริเวณวัด เพิ่นเป็นเจ้าของสวนอินทผลัม จะแม่นดีหลาย ต่อไปสิได้มีผลไม้อินทผลัมกินอยู่ในวัด พุ่มพวงก็เป็นกรรมการอยู่ในวัด มาวัดเป็นประจำ งานต่างๆ งานทุกอย่างที่จัดอยู่ในวัด พุ่มพวงก็จะมาบ่เคยขาด มื้อนี้ฤกษ์งามยามดี มาพร้อมหน้าพร้อมตาสุคน ทุกคนก็มาซอยงานดี งานบุญกฐินนะคะ ยังบ่ถึง แต่ก็ช่วยงานกันดีสุผู้สุคน มีจำนวน 500 หลังคาเรือนนะคะ เวลาจะเอาบุญกฐินก็ต้องมาแต่งซอยกัน แต่งองค์ทรงเครื่อง เครื่องกฐินต่างๆ หลายๆ ผู้ใดว่างก็ออกมาทำบุญนำกัน มากินข้าวนำกัน จัดเตรียมสถานที่รอเจ้าภาพเพิ่น ปีนี้มีเจ้าภาพใหญ่ เครื่องกฐินทุกอย่างเพิ่นก็ซื้อมาเองเบิดสุอันสุอย่าง ทางวัดบ่ได้ซื้อยาก บ่ได้จัดงานอิหยังเลิศเลออลังการ จัดพอประมาณ